แม่จะกอดเธอประจำใช่ป่ะแม่ไม่ได้กอดกันมากหรอกแต่จะให้กำลังใจกันใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะแม่ ใช่ป่ะให้แม่ป่ะดู ใช่ไหม
ใช่
แม่อยู่ข้างๆตลอดเลยอืม แม่อยู่ข้างหลังเนี่ย แม่กอด แม่จะกอดเธอประจำใช่ป่ะแม่ไม่ได้กอดกันมากหรอกแต่จะให้กำลังใจกันใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะแม่ แม่จะพูดว่า แม่ทำเงี้ยไม่เอาใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมเอาไงอ่ะไม่เอา ทนสิลูก เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราต้องอดทนใช่เปล่าแม่พูดอย่างนี้เปล่าเออ สุดท้ายคุณยายอย่าบอกอะไรลูก ขอกอด กอดไปกอดพี่กอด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  อ่าอวยพรให้ลูกสาวหน่อย ทน แม่บอกว่า ทน ทนและทน สู้ต่อไปชีวิต ไม่มีอะไรแย่หรอกทนนะอืม แม่มาเนี่ยถึงหน่อย ใช่ป่ะให้แม่ป่ะดู ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนะ
ใช่
ไปเจ้ากรรมนายเวรอยากได้อะไรว่ามาเออ ฟังประนมมือ ไม่เป็นไร อยาก อยากกินอะไรกินเจ้ากรรมนายเวรที่บ้านนี้นะ ฟัง ก่อนนอน สวดมนต์ฟังผมพูดรอบเดียวนะ สวดมนต์นะโมตัสสะภะคะวะโตจบแล้วแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ใครเจ้าอะไร
เจ้ากรรมนายเวร
อ่าหนึ่งเรื่องนะสองเวลาไปทำบุญอะไรก็ได้ในชีวิตเนี้ยอย่าลืมให้เจ้ากรรมนายเวรตลอดนะ
ค่ะ
จบแค่นี้พอไม่มีอะไรมาก สิ่งใดที่มันอยู่ในใจนะสิ่งใดที่มันขัดที่มันหมองนะกูจะดึงออกมาจำเอาไว้นะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะกูจะให้มึงนอนหลับสุดหัวใจนอนหลับแต่สะดุ้งตื่น ใช่ไหมนอนหลับสะดุ้งเหมือนจะตื่นไม่ตื่นหรอกแต่ สะดุ้งสะดุ้งกังวลอะไรไปเรื่อยใช่ป่ะเออนะ อืม โทษ อืม ระวังอย่างเดียวนะฟัง อนาคตข้างหน้า มีปัญหา ร่างกายมีปัญหานะระวังเรื่อง ลำไส้เอ่อกระเพาะ นะกระเพาะปัสสาวะลำไส้ระวังลำไส้กระเพาะปัสสาวะ ถ้าเกี่ยวกับการอั้นฉี่ปวดฉี่อะไรแล้วสุดท้ายเนี่ยฉี่ไหลเองโดยอั้นลำบากไปตรวจซะ เออจบนะครับแค่นี้